วันที่ 28 ตุลาคม 2563 เทศบาลเมืองชัยภูมิ โดยงานสาธารณสุขมูลฐาน กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองชัยภูมิ ร่วมกับงานสุขศึกษา โรงพยาบาลชัยภูมิ จัดกิจกรรมวันอสมแห่งชาติ ให้แก่อสมในเขตพื้นที่เขตเทศบาลเมืองชัยภูมิ โดยจัดพิธีมอบเข็มเชิดชูเกียรติให้แก่อสมที่ปฏิบัติงานครบ 30 ปี 20 ปี และ 10 ปี พร้อมกับพิธีมอบใบประกาศเกียรติบัตรอสมใหม่ ที่ผ่านการอบรม และมอบอุปกรณ์สำหรับอสมลงปฏิบัติงานในพื้นที่ชุมชนที่รับผิดชอบ ณ ศูนย์เยาวชน เทศบาลเมืองชัยภูมิ